สวัสดีค่ะคุณหมออยากสอบถามว่าตอนนี้ทานยาคุมกำเนิดอยู่นะคะทานมาสองปีแล้วค่ะช่วงนี้เนี่ยเริ่มทานอาหารเสริมพวกกลูตาไทโอนแล้วก็วิตามินซีเพื่อผิวขาวส่วนผสมของสิ่งที่กินลงไปมีผลทำให้ประสิทธิภาพของยาคุมกำเนิดลดลงไหมคะเพราะว่ากลัวท้องค่ะจะมีอาหารหรือพฤติกรรมใดบ้างที่ทำให้ประสิทธิภาพของยาคุมกำเนิด
อืม
ลดน้อยลงด้วยไหมคะอืม
อืมจริงๆแล้วเนี่ยยาที่จะเอฟเฟกต์กับยาคุมกำเนิดอ่ะมันก็มีนะแต่
ค่ะ
เหรอครับ
ว่าแต่ว่าสองตัวเนี้ยอ่ะอ่ะวิตามินซีกับกลูต้าเนี่ยไม่ไม่มีเอฟเฟกต์อะไรค่ะ
ค่ะ ไม่ส่งผล
อ้อ นี่สบายใจ
ค่ะค่ะ
นะคะ
ได้
แต่จะมียาบางกลุ่มอย่างเช่นคล้ายๆกับที่พูดตะเกีย
ค่ะ อืม
ยากันชัก
ค่ะ
ครับ
ยายาอ่าอ่าพวกลดความเครียดอะไรยารักษาทางจิตเวชทั้งหลาย
ค่ะ อืม
ครับ
แหล่เนี่ยอันนี้จะมีผลกับเรื่องของอ่าประสิทธิภาพยาคุมกำเนิด
เหรอครับ
แล้วก็ยาปฏิชีวนะ
อ๋อ
อืม
ค่ะ
อย่างเช่นบางคนน่ะเคยมาปรึกษาหมอว่าคุณหมอกินยาคุมตลอดทำไมท้อง
อ๋อ เหรอ
อ๋อ
มันจะมีบางช่วงที่ว่าร่างกายดูดซึม
อืม
ยาคุมได้น้อยลงอย่าง
ครับ
ค่ะ
เช่นตอนที่เราไม่สบายท้องเสีย
อืม
อือฮึ
ค่ะ
คลื่นไส้อาเจียนอาเจียนท้องเสียเป็นอาหารเป็นพิษอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
เวลาเรากินยาคุมเข้าไปเนี่ย
อืม
การดูดซึมของลำไส้จะน้อยลงในช่วงนั้นเพราะ
ค่ะ
อืม
ว่าลำไส้มันไม่มันไม่สุขสบาย
ครับ
อืม
แล้วยิ่งถ้าคนที่กินไม่ค่อยสม่ำเสมอเนี่ยโอกาสที่จะพลาดเนี่ยก็สูง
ค่ะ
อืม
นะคะแต่ว่ายาในกลุ่มที่น้องว่ามาเนี่ยจริงๆไม่ไม่ไม่ค่อยเกี่ยวข้องกันเท่า
ค่ะ
ครับ
ไหร่แต่ว่าแต่ว่าน้องต้องระวังนะถ้าพวกนี้มันเป็นการใช้เขาเรียกว่า off label
คืออะไรครับ?
คือคือคือมันไม่ได้เป็นข้อบ่งชี้
ครับ
คือบังเอิญมีการเอากลูต้ามาใช้ในการรักษาโรคโรคจริงๆแล้ว
ครับ
ค่ะ
บังเอิญขาว
อ๋อมันเป็น
อ๋อ
side effect อีกทีหนึ่ง
<laughs> แล้วบังแล้วบังเอิญขาวหลังจากใช้กลูต้าไปแล้วเนี่ยประมาณเดือนหนึ่งจะรู้สึกขาวออร่า
ค่ะ ข่าวขึ้น
อ๋อ
แต่ว่าหลังจากนั้นอีกสองเดือนอ่ะ
ค่ะ
ก็จะกลับมาเป็นเหมือนเดิมทีนี้คนที่ต้องฉีดอ่ะก็จะต้องมาคอยฉีดทุกสองสามเดือน
อ้าว เหรอครับ?
เรื่อยๆ
ทุกสองสามเดือน
โอ้
แล้วถ้ามัน overdose มันมีผลกับตับและไต
ค่ะ
เหรอครับ
อืม
งั้น
แล้วทีนี้รูปแบบการฉีดอ่ะ
ครับ
รูปแบบเขาก็มักจะแบบ drip รวมกับอะไรสักอย่างซึ่งที่เอามาใช้กันเยอะก็จะเป็นวิตามินซี
ครับ
ค่ะ
ก็เลยแบบเหมือนแบบไปฉีดอะไรนะฉีดผิวขาว
อ
อ
อะไรอย่าง
า
า ๆ
เงี้ยทีนี้ก็มีคนหัวใสอีกมีคนหัวใสอ่ะอ๋อเอาวิตามินซีหรอกลูต้าเหรอเอามาทำเป็นเม็ดแล้ว
ครับ
โอ้
ก็มาบอกว่าเม็ดเนี้ยมันมีส่วนผสมงู้นงี้งั้น
ครับ
ค่ะ
ที่ทำให้ผิวขาวแ
อืม
ค่ะ
ต่จริงๆอ่ะพวกเนี้ยมันอย่างที่บอกตะกี้ว่ามัน off label มันไม่ได้แบบว่าเป็นข้อบ่งชี้ทางการแพทย์
อืม ค่ะ
ถ้าอยากขาวแล้วปลอดภัยนะธรรมชาติดีป่ะมีอาหารตั้งหลายอย่างอ่ะที่ที่
อ๋อเหรออาหารช่วยได้เหรอครับ?
ที่กินที่ใช่ที่กินแล้วจะทำให้ผิวพรรณมันมันเปล่งปลั่งอ่ะ
เช่นอะไรบ้างครับ?
ค่ะ
อย่างเช่นอาหารที่มีวิตามินซีสูงพวกน้ำส้มน้ำมะนาวน้ำน้ำผลไม้
อา ค่ะ ผลไม้
สับปะรดสตรอเบอรี่แตงโม
อืม พวกนี้ช่วยได้
อ่าหรือว่าหรือว่าอาหารบางอย่างที่มันเป็น antioxidant น่ะ
ค่ะ
ครับ
ที่แบบมันทำลายอนุมูลอิสระต่อ
ผัก
ครับ
ต้านอนุมูลอิสระอะไรเงี้ย
ต่างๆนะคะ
พวกผักพวกอะโวคาโดอะไรพวกนี้
อืม
อา ๆ ๆๆธรรมชาติดีที่สุดอยู่แล้ว
ธรรมชาติอะเรากินผักผลไม้อะอ่า
ค่ะ
นะครับ
ใช่ค่ะ
รักคืออะไร